สายเล่นคนเดียว
สอง หนึ่ง
แถวนี้ไม่มีสาย
ฮัลโหลสวัสดีครับวันนี้ผมนะครับเค
สวัสดีครับสวัสดี
ไปนั่งแถวนู้นมา
เคมาคนนะครับวันนี้ผมก็จะมา
สายเล่น
เล่นเกมมาครับบ้างหนึ่งจุดศูนย์จุดสองนะครับ
จุดหนึ่ง
ไม่มี เฮ้ยอันนี้อยู่กับใครบ้างเนี่ยออกมาดิ
อยู่กับผมชื่อว่าฟิลครับ
ไม่ได้ไป
กับเอ้ย
โอ้ยเกมเมอร์ครับผม
ไอ้นี้ไม่เกี่ยวอันนี้ไม่ได้ cast เกมมาทำไมเนี่ย
ไม่ได้ไม่ได้ ก็ดีแล้วมันก็ดีเอ้ยไปตัดไม้
เกมไม่เอ้ยไปตัดไม้
เฟิร์นเนอะ
แต่มันก็เลยนะครับ
พี่เฟิร์น
ไม้ขาวนะไม้ขาวหาหาง่ายมากเลยตอนนี้
พี่เฟิร์น
ไม่เป็น
พี่เฟิร์นเนอะ
โคตรอากาศอะ
ฟิวแต่จริงๆแล้วเขาเคยมีที่โปเด้อ
เฮ้ย
เฮ้ยเคยไม่ใช่
ครับ
ที่แคสเอง
เฮ้ย
เขาเคยมีที่แคสเอง
เสียงดังดิกูบอกไม่พูดถึงเรื่องเกมไอ้สัส
cast เกมอยู่
มึงพูดดังๆเนี่ยแต่ไม่ได้ยิน
ใช่ครับ
มันก็ไม่ได้ยินยูชแนล
งั้นผมขอ ตัดไม้ต่อ
เฮ้ย นี่เป็นไงเนี่ยมาดู
ส่วนใหญ่อะน้องผมจะเรียกว่าขุดตลอดเลย ขุดที่ไหนเราก็มันขุดอะ
ตัดไม้ครับผมตัดไม้ครับ
เสียงผมอย่างเงี้ยครับ โดยเฉพาะ
คูด
นั่นน่ะพูดไม่ทันขาดคำมันก็พูดแล้วครับ ตัดต่อเลย
เออพูดคำหยาบ
กูสร้างบ้านเองไอ้สัสพวกมึง
ยังไม่ได้พูด
พูดไปแล้ว
ตัดไม้ พูดว่ากูสร้างบ้านเองพวกมึงตัดไม้นะ
พูดพูด
ที่จริงว่ามาบอกเขาด้วยเขามีนะ
กูอยากต่อ ตัดไม้กูด้วย
เก็บเลยครับ
ตัดไม้กูด้วย
ไอ้ เฮ้ยเจอเมล็ดพันธุ์
มันเรียกกูถึงทีโฟน
จะได้เอาไปปลูกข้าวไปต่อเลย
ทำไมหน้าจอกูเลื่อนๆ
ตัดไม้ให้ตัดไม้ให้
ประมาณสามเมล็ด
ใครเขาก็
ไอโฟนอะ
รู้
อันเลิกเกิดแล้วเป็นมาเวลา
เหมือนเอามือไปดู
หยุดก็ไม่ต้องเล่น
เย้ใครครับตัวครับไปเนี่ย ครับเลย
พูดถึงเขาก็ไม่ต้องเล่น
โอเค อู้ครับที่ป้องกันตัวมาด้วย
อ่า
ดูสองสาย
ผมก็ขุดไม้ไปเยอะๆ
ดูสองสาย
แล้วชุดตึงก็พอ
ชุดหนึ่งเลยเหรอ
เออ
มีแค่สิบแปดอันเองนะ งั้นพี่เอ้ยใครอยู่ด้านล่างอะ
แหวนเอาผมก็
คนนะ
กายขุดเมืองแล้วเหรอ
เอา
แล้ว
ไม่พอไม่พอเลยนะ
เงียบ
ซับเล็ก
ตบต้องปากไป
ไม่ได้ด่าท่านผู้ชมนะครับด่าน้องบนรถครับ เอ้ย
ขออภัยที่มีเสียงรถ หนัก
ได้ครับตอนนี้ได้
อ้วใครตี
ฟิวของแก
ไม่เงียบเงียบหน่อยไม่ได้ไงเฮ้ย
เย่เกิดกู เอาละ
ไม่เงียบตีนะเงียบตีนะ
ไปล่าสัตว์ก่อนเลย
เอานะผม
เดี๋ยวจะมาปลูกบ้านกัน เชื่อ
ไอ้ฟิว
ไม่ได้ตี
ปล่อยให้เงียบนะ
เฮ้ย ก็ขออภัยท่านผู้ชมกันด้วยนะครับผม โอ้